ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะพามาดูต้นทุเรียนนะครับ ตอนนี้ก็อายุได้สี่ปีกว่า ใกล้ๆจะห้าปีละ เดี๋ยวเดือนมกราเอ้ยไม่ใช่สิ กรกฎาปีนี้นะครับ วันนี้วันที่เราถ่ายเนี่ยวันที่ สามอ่าวันที่สอง เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาดูต้นทุเรียนที่ปลูกอยู่ใน ป่าอะโวคาโดของสวนเรานะครับ ว่าสี่ปีเศษๆเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง อ่าดูต้นนี้ก่อนก็ได้ เรายังไม่ค่อยมีความรู้นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่ากำลังศึกษาแล้วก็หาความรู้เกี่ยวกับ ทุเรียน แต่ว่าเรื่องอะโวคาโดนี่เราทำมานานละ สิบเจ็ดสิบแปด ปีละ ก็พอจะรู้เรื่อง แต่ว่าเรื่องทุเรียน ก็ที่อำเภอพบพระของเราเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีดอกอยู่สองชุด คือชุดแรกก็จะออกช่วงประมาณเดือน กุมภา มีนา และอีกชุดหนึ่งก็คือเดือนเมษาเนี่ยยังไม่บานนะ ตอนนี้ยังไม่บาน นี่ชุดชุดหนึ่ง โอ้ เราไม่รู้ครับว่าจะต้องเก็บไว้ยังไงนะฮะ ตอนนี้เราเอาไว้ก่อน เพราะว่า เรายังเห็นว่าลูกประมาณนี้ก็ยังร่วงนะครับเนี่ย ลูกใหญ่แล้วนะ นี่ก็ยังยังร่วงอยู่ ตอนนี้ มันก็ร่วงเท่าที่ร่วงลงไปนี่ก็นับคร่าวๆก็เป็นเป็นร้อย แล้วที่แขวนอยู่เนี่ย มาดูดิ มาดูใกล้ๆที่แขวนอยู่นี่ ดูถ้าไม่ร่วงนะ นับคร่าวๆก็มีห้าสิบกว่าลูกแล้วตอนนี้ ดู ก็ไม่รู้อะว่ามันจะ เดี๋ยวต้องเอาออกแหละ เดี๋ยวเราจะเราจะมีการเอาออก แต่ว่า ตอนนี้รอให้ผ่านพายุฤดูร้อนก่อน พายุฤดูร้อนนี่จะมาช่วงนี้นะครับ เป็นระยะระยะ ก็ เรามาดูเนี่ย เราปลูกไว้หลายต้นนะ ต้นตอนนี้ก็โอ้โหกี่เมตรได้อะ หกเมตรนะ คิดว่าน่าจะหกเมตรได้ เราทดสอบปลูกดูว่ามันเป็นยังไง ก็ ก็เนี่ยก็ออกไปเรื่อยนะ ออกถึงกิ่งนี่เลยอะ ดู ก็ไม่ต่ำกว่าห้าสิบลูกอะตอนนี้ที่มีแขวนอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวก็คงจะร่วงไปให้มันเท่าที่มันจะรับได้ แล้วก็เราคงจะ เอาแต่พอลูกสวยๆไว้อย่างเงี้ย ลูกที่ทรงแบบเนี้ย เนี่ยทรงแบบเนี้ย ไอ้พวกงอๆนี่เดี๋ยวผมก็จะเอาทิ้งละ มันคงจะรับไม่ได้หรอก เพราะต้นมันอายุยังน้อยอยู่ มันเดี๋ยวลองให้มันร่วงไปก่อน ว่ามันจะร่วงเท่าไหร่ เราก็ไม่รู้นะ แล้วยังไงก็เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดู มันทั้งหมดมีอยู่สามสิบกว่าต้น ตอนนี้นะเรียงเป็นแลบไปทางนู้นเลย นู่นไปทางนู้น ก็ประมาณนี้ครับ แต่ละต้นก็จะออกอยู่ประมาณนี้แหละ โอเค ยังไงก็เดี๋ยวจะเรามาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ ว่ามันจะเหลือเท่าไหร่ มันจะร่วงไปเท่าไหร่ แต่นี้แต่ละต้นก็มีไม่ต่ำกว่า ห้าหกสิบ ลูก โอเคครับ สวัสดีครับ
Un Pierre, un Paul, un Jacques, au Tom.